เรียนท่านวีรดลสิริในอำเภอกุชินารายณ์ที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวนิตยาสุพรหมพัฒนาการอำเภอกุฉินารายณ์หัวหน้าคณะทำงานฝ่ายเดินแบบชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกงานประเพณีบุญคุณลานนมัสการหลวงพ่อองค์ดำอำเภอกุฉินารายณ์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้องขอกราบขอบพระคุณท่านในอำเภอกุฉินารายณ์ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมและร่วมกิจกรรมการเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกในวันนี้ดิฉันขอรายงานความเป็นมาของการดำเนินกิจกรรมโดยสรุปเพื่อโปรดทราบดังนี้ตามที่อำเภอกุฉินารายณ์โดยคณะกรรมการและคณะทำงานจัดงานประเพณีบุญคุณลานนมัสการหลวงพ่อองค์ดำอำเภอกุฉินารายณ์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ จัดกิจกรรมขึ้นและได้เล็งเห็นความสำคัญโดยน้อมนำแนวพระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานโครงการศิลปาชีพศิลปกรรมหัตถกรรมพื้นบ้านประกอบกับพระพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรรณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการสืบสานและพัฒนาต่อยอดผ้าไทยโดยได้พระราชทานลายผ้าต้นแบบให้ได้แก่ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีและผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและแนวทางนโยบายตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมาตรการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยในทุกภาคส่วนทั่วประเทศ ซึ่งอำเภอกุฉินารายณ์จึงได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมการเดินแบบชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกในงานประเพณีบุญคูณลานนมัสการหลวงพ่อองค์ดำอำเภอกุฉินารายณ์ในวันนี้โดยมอบหมายให้คณะทำงานฝ่ายเดินแบบชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกตามคำสั่งอำเภอกุฉินารายณ์เป็นหน่วยประสานการดำเนินงาน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้การเดินแบบ ได้รับความร่วมมือ และการสนับสนุนจากส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ ภาคเอกชน ผู้นำเครือข่ายองค์กรชุมชน ในพื้นที่ของอำเภอกุฉินารายณ์อย่างดียิ่ง และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการเดินแบบชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านวีระดลสิริ นายอำเภอกุฉินารายณ์ได้กล่าวเปิดกิจกรรม และให้เกียรติร่วมเดินแบบตามแนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุกตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าหน่วยงาน ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ท่านคณะกรรมการสลด ตลอดจน พี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ที่เคารพทุกท่านครับ ก็ทั้งหมด นายอำเภอคงไม่ต้องกล่าวอะไรแล้วนะครับท่านพนักงานอำเภอบอกแล้วว่า วันนี้เราจัดงาน เรามีวัตถุประสงค์มาทำอะไร ครับก็จะจะนำเรียนท่านแขกผู้มีเกียรตินี้ว่า เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่เราคุยกัน นะครับซอฟต์พาวเวอร์จริงๆคือบ้านเราก็คือเรื่องของ ฮีตสิบสองคลองสิบสี่ นะครับประเพณีที่สวยงามนะครับรวมทั้งการแต่งกายนะครับการรังสรรค์ผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมแพรวา ผ้าชุดพื้นเมืองผ้าชุดผู้ไทยอันนี้ก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับและทำยังไงเราจะนำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับ มาส่งเสริมความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมาส่งเสริมเขตท้องที่อำเภอกุฉินารายณ์ทั้งสิบสองตำบลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านพี่น้องประชากรเราเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คนทำยังไง เราจะดูแลญาติพี่น้องเราได้ ถ้าไม่มียาเสพติดมากท่านผู้กำกับก็สบาย นะครับถ้า ถ้าไม่มีคนยากจนมากนะท่านพนักงานอำเภอก็สบาย ใช่ไหมครับถ้าคน ไม่ติดยาบ้าเยอะ ทางคุณหมอต๋อมก็จะสบายเพราะว่ามันต้องใช้ห้องผ่าตัดเยอะทราบข่าวว่า จากท่านประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระราชบอกว่าปีหน้าก็จะมีการสร้างห้องผ่าตัดใช้ก็ประมาณสิบล้านบาทนะครับประเด็นที่สองอยากจะนำเรียนก็คือในเรื่องของ ความเป็นตัวตนความเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ ครับเรามีของดีหลายคนเกิดมาไม่เคยมีโอกาสได้เห็นนะครับ ตามประวัติศาสตร์ก็บ้านนี้เมืองนี้นะครับ สมัยก่อนก็ตั้งอยู่ที่บ้านคุ้มเก่า ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวงณปัจจุบันนะครับ เกิ ด ความแห้งแล้งนะครับอาจจะเกิดโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้มีการอพยพกัน มาอยู่ที่บ้านบัวขาวนะครับก่อนที่จะอพยพมาอยู่นะครับสมัยก่อนก็จะมีหนองน้ำ แยกออกไปเขาเรียกว่ากุดถ้าเป็นคนอีสานนะครับทีนี้นี่ปุ๊บก็มีสิมสิมก็คือสถานที่ใช้สำหรับประกอบพิธีการทางศาสนานะครับวันดีคืนดีก็ไปพบ พระพุทธรูป นะครับ ทรงทรงอะไรผมจำได้ทรงนารายณ์ นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของหลวงพ่อองค์ดำนะครับเรามาสร้างบ้านแปลงเมืองแล้วก็เชิญมานะครับก็เชิญ ตั้งชื่อให้ใหม่นะครับก็คือไม่ได้ชื่อใหม่ก็ชื่อเก่าคือคือพระนารายณ์นั่นแหละหรือหลวงพ่อองค์ดำนั่นแหละนะครับแต่ทางการนั่นคือพระพุทธยันตรีพระพุทธ ยันตรีกุชินารายณ์ มิ่งมงคล นะครับหรือหลวงพ่อองค์ดำนะครับผมอาจจะจำชื่อผิดนะครับพูดบ่อยก็เลยจำชื่อผิดนะครับทีนี้ตรงนี้นี่มันเป็นศูนย์รวมของพี่น้องประชาชนนะครับ เราจัดงานประเพณีเราก็เอาเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เอาเรื่องของ ความดีความสามัคคีของพี่น้องทุกตำบลนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเรามีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่วันนี้พี่น้อง มีความสุขวันนี้คนเฒ่าคนแก่นะครับทุกตำบลหมู่บ้านมามีกิจกรรมร่วมกันอันนี้คือความสุขนะครับความสุขอยู่ใกล้ตัวคนกุฉินารายณ์เราต้องมาช่วยกันนะครับผมเองกับท่านหัวหน้าส่วนและการหน่วยงานกับท่านสภาวัฒนธรรมก็ คุยกันว่าทำยังไงนะครับบ้านเราจะมีความหลากหลายพี่น้องประชาชนเราจะได้อยู่ดีกินดีณวันนี้เราต้องยอมรับว่าเราอาศัยธุรกิจของอุตสาหกรรมโรงงานน้ำตาล พี่น้องประชาชนเรามีงานทำ นะครับแต่บางส่วนก็ นอกพื้นที่ก็ยังยากจนอยู่นะครับแต่ไม่ได้จนเงินนะเพียงแต่ว่าจนวิธีหาเงินนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราก็เอาคนเหล่านี้แหละมาแชร์ความรู้กันมาสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับโดยเราเอาของดีของเราเนี่ยวันนี้ผมเองเมื่อวานนี้นะครับก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน ผมเองก็อัญเชิญ หลวงพ่อองค์ดำนะครับมาประดิษฐานให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้ นะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าตรงนี้คือบ้านเราเมืองเรานะครับสำหรับการเดินแบบก็เหมือนกันนะครับก็เป็นการ ส่งเสริมอาชีพอย่างหนึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับเรามีกลุ่ม พัฒนาบทบาทสตรีนะครับเรามีกลุ่มสตรีหลายๆตำบลมีฝีมือในการทอผ้าไหมผ้าพื้นบ้านอะไรต่างๆนะครับแต่จุดจำหน่ายพี่น้องประชาชนเองก็ช่วยตัวเองนะครับแต่ถ้าเรามีตลาดบ้างนะครับมีจุดเช็คอินให้เขาบ้างมีจุดค้าขายผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า พี่น้องประชาชนคนอำเภอกุฉินารายณ์ต้องดีขึ้นสักวันหนึ่งถ้าเรามีถนนคนเดินให้กับลูกหลานเยาวชนเราใช่ไหมครับปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรต่างๆมันก็ลดน้อยถอยลงไปนะครับตรงนี้ถือว่าเป็น พวกผมเองนะครับที่ยืนข้างบนถือว่าเป็น เป็นเป็นข้าราชการนะครับที่ จะมาขับเคลื่อนร่วมกับพี่น้องประชาชน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสถานศึกษาทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลใช่ไหมครับก็ ถ้าไม่มีรถอุบัติเหตุท่านก็จะไม่มีงานทำนะท่านผอนะแต่ท่านก็จะไปรักษาอย่างอื่นคือเรื่องความดันโรคเบาหวานใช่ไหมครับอันนี้ก็ก็อยากจะนำเรียนกับพี่น้อง หลายๆท่านท่านผู้มีเกียรตินะครับในสองประเด็นวันนี้นะครับก็นายอำเภอก็จะเดินก่อนเพื่อนมันมีหลุมนะ นะนางแบบนายแบบดูให้ดีนายอำเภอตกหลุมก่อนเพื่อนเลยขึ้นมานะครับครับบัดนี้คง ได้เวลาอันเป็น เหมาะสมแล้วนะครับผมในนามของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ทุกภาคส่วนนะครับ ขอเปิดกิจกรรมการเดินแบบชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกในงานประเพณีบุญคูณลาน นมัสการหลวงพ่อองค์ดำอำเภอกุฉินารายณ์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวิรดลสิรินะคะนายอำเภอกุฉินารายณ์ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานประ, ประธานในพิธีในค่ำคืนวันนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงค่ะพร้อมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะทุกๆท่านเลยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
สุขสำราญบ้านสันติสุขตำบลจุมจังครับ
ท่านก็ถือเงาถือดาบมาด้วยนะคะถือว่าเป็นพ่อพ่อบ้านพ่อเมืองอ่า
พ่อเมืองจริงๆครับพ่อเมืองจริงๆครับน้องเล็กครับ
ถือว่าเป็นพ่อเมืองจริงๆนะคะของอำเภอกุฉินารายณ์เราค่ะ
นะครับ
โอ้ดูเท่สง่า
นี่ครับ
เออไม่ธรรมดานะคะ ผู้ไทยนี่ก็จะเรียกว่าเงา
ครับเงา
อ่าถือเงาถือดาบนะคะ
นะครับ ถือเงาถือดาบนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพ่อเมืองครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ไปบ่ละไปหาละเมืองกาฬสินธุ์เพลินแคนพินโยกเย้าโปงลางชมสายทานขน้ำลำเปล่าเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย
ท่านก็ถือว่าสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์โดยแท้จริงนะคะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองสุขสำราญนะคะบ้านสุขสำราญตำบลจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์เราเองค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน
ท่าน พ่อเมืองนะครับท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้ำใจคน
ท่านต่อมาครับน้องเล็กครับ
ค่ะท่านต่อมานะคะท่านมาเป็นคู่นะคะท่ มาเป็นคู่นะคะอ่า
นำโดย
นำโดยท่านศักดิ์ชัยรัชโพนะคะอดีตพัฒนาการอำเภอกุฉินารายณ์ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านมาพร้อมกับท่านนิตยาสุพรหมค่ะพัฒนาการอำเภอกุฉินารายณ์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุฉินารายณ์เราค่ะ
โอ้คณะทำงานนะครับวันนี้จัดให้เลยนะครับทั้งท่านอดีตแล้วก็ท่านปัจจุบันนะครับท่านพนักงานอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ
โอ้โห ค่ะ ไม่ธรรมดานะคะท่านศักดิ์ชัยรัชโพนะคะท่านก็มาด้วยชุดผ้าแมวนะคะผ้าไหลด้วยผ้าไหมแพรวาลายโบราณเต็มผืนนะคะส่วนท่านนิตยาสุพรหมนะคะท่านก็มาด้วยเสื้อย้อมครามนะคะผ้าถุงผ้าฝ้ายย้อมคราม อ่าห่มผ้าสบายแพรวานะคะแล้วก็ถือกระเตาะไม้ไผ่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านหนองห้างนะคะ
ไม่แพร่วา ครับ
ที่อกของท่านนะคะก็กลัดเข็มกลัดมาลัยไม้ไผ่นะคะจากบ้านกุดว่านะคะถือว่าโอ้โหเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแท้นะคะทั้งสองสองท่านเลย
ครับผมโอ้ ดูแล้วนะครับนี่ สวยหล่อนะครับสวยหล่อทั้งสองท่านเลยนะครับ ครับโอ้ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับผมมีโอกาสร่วมงานกับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ครับ ครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ท่านสนั่นนนทมาศนะครับที่ปรึกษาชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านเหล่าใหญ่นะครับ ท่านนี้ท่านมาพร้อมกับ
แต่ท่านมาพร้อม หลานชายแล้วก็หลานสาวนะคะเด็กหญิงนันทการสแบงบานและเด็กชายนนทพัฒน์สแบงบานนะคะหรือน้องฝ้ายและน้องฟาร์มนะคะวันนี้นะคะ
เป็นหลานชายและหลานสาวนะครับ วันนี้ท่านมาในชุด ผู้ไทยโบราณนะครับฝ้ายย้อมครามนะครับ กระดุมเงินนะครับ แล้วก็ มี ผ้าคาดเอวนะครับ
ผ้าคาดเอวนะคะก็เป็นผ้าแพรวาเต็มผืนลายโบราณนะคะ
นะครับ
แล้วก็หลานของท่านนะคะโอ้โหเป็นชุดโอ้โหเท่มากๆเลยนะคะชุดผู้ไทยนะคะแล้วก็ใช้ผ้าสบายแล้วก็ผ้าคาดเอวนะคะเป็นลายแพรวาแล้วมีอีกอันนึงเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราใหญ่ครับ
อ่า
พิพิธภัณฑ์ซากปลาโบราณภูน้ำจันนะครับวันนี้เอาตัวอย่างปลาโบราณมานะครับคนละสองตัว
อ่า ถือว่า ถือว่าปลาโบราณนี่ก็ทำมาจากผ้า
ใช่ครับใช่ครับ
ทำมาจากผ้าซึ่งเป็นฝีมือการทอของพี่น้องชาวตำบลเหล่าใหญ่นะคะ
ครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของชุมชนเหล่าใหญ่โดยแท้เลยนะครับ
แล้วก็เหล่าใหญ่ก็เป็นอ่าเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีนะคะก็ถือว่ามีชื่อเสียงในการผลิตผ้าที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพหลากหลายรายการนะคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ทราบข่าวว่านะครับปีนี้ในห้วงเดือนมีนาคมนะครับก็จะถือโอกาส เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมชมบ้าน ท่องเที่ยวนะครับชุมชนท่องเที่ยวเราใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหน่ารักมากนะครับวันนี้มากับหลานๆ นะครับ
เสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ภาพแปลว่าสวยบ่เสื่อมคลาย
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน้องทั้งสองคนนะครับเป็น บุตรสาวแล้วก็บุตรชายของท่านนายกพงศักดิ์แสวงบานครับ
ไปเยือนถิ่นน้ำดำ
เป็นน้องฝ้ายและน้องฟางนะคะ
ครับผม ท่านต่อมาครับน้องเล็กครับ
ท่านต่อมาค่ะพันตำรวจเอกเมธาพงศ์บุญศรีค่ะท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะวันนี้ท่านก็มาด้วยเสื้อย้อมครามนะคะพร้อมผ้าคาดเอวนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการออกแบบนะคะก็เก๋ไก๋นะคะเราก็สามารถใส่ได้ไปทุกๆงานเลยนะคะ
ใช่ครับ
ผ้าย้อมครามเนี่ยก็มีกรรมวิธีที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะมีหลายขั้นตอนนะคะมีหลายขั้นตอนกว่าจะได้มาก็โอ้จากต้นครามนะคะมาประดิษฐ์เป็น โอกว่าจะได้เสื้อมานะคะก็ถือว่าเป็น เอกลักษณ์แล้วก็ความ โอ้ความความสุดยอดของวัฒนธรรมมากๆเลยค่ะ
ครับผม ท่านต่อมาครับท่าน นันทิยานะครับศรีสุขนะครับ นี้จากสโมสรไลออนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
วันนี้ท่านก็มาด้วย ชุดผ้าแพรวานะคะห่มด้วยผ้าแพรวาสีแดงเต็มผืนนะคะแล้วก็ผ้าถุงไหมลายโบราณนะคะซึ่งเข้ากับชุดที่ท่านใส่มามากๆเลยนะคะ
สวยสง่างามมากครับชุดนี้ครับ
ฮักน้อฮักฮักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้นน้ำใจคนเสียงปองลางเสน่ห์ต้องมนต์ภาพแปลว่าสวยบ่เสื่อมคลาย ไปบ่ละไปหาละเมืองกาฬสินธุ์เพลินแคนพินโยกเย้าโปงลางชมสายทานคือน้ำลำเปล่า ความงามวิธีพูดฮักน้อฮักฮักกาฬสินธุ์งามบ่
ค่ะท่านต่อไปค่ะท่านก็มาเป็นคู่เหมือนกันนะคะมาเป็นคู่นะคะ
ใช่ครับ
อ่าท่านเรียมเพชรแช่มชื่นค่ะท่านแรกนะคะเป็นท่านรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะและอีกท่านหนึ่งค่ะท่านดรกัลยาก้องจิราภาสค่ะรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ
แปลว่าสวยบ่
ท่านเรียมเพชรนะคะวันนี้ท่านก็มาด้วยชุดผ้าไหมแพรวาสีแดงนะคะห่มด้วยผ้าสบาย ไหมนะคะลายโบราณเต็มผืนนะคะ สนับสนุนโดยร้าน
ตั้งตัวเซ็งนะครับสังฆทานนะครับ
ค่ะสำหรับท่านดรกัลยาก้องจิรภาสนะคะวันนี้ท่านก็มาด้วยชุดผ้าไหมแพรวาประยุกต์นะคะสีชมพูดีไซน์เก๋ไก๋นะคะแล้วก็มาพร้อมเครื่องประดับเงินนะคะซึ่งก็ถือว่าสวยงาม
ไว้เก๋ไก๋ทั้งสองทั้งสองท่านเลยนะครับ
ทั้งคู่เก๋ไก๋ทั้งสองท่านเลยค่ะ ถ้าถามถึงมูลค่านี่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ประเมินค่าไม่ได้นะคะถือว่าเป็นของล้ำค่าในวัฒนธรรมของชุมชนอำเภอกุฉินารายณ์เราค่ะ
ท่านรองนายกกิจชาติทั้งสองท่านนะครับทั้ง สีแดงและสีชมพูวันนี้นะครับกินกันไม่ลงจริงๆนะครับน้องเล็กครับ
ใช่แล้วค่ะ
ชุดต่อมานะครับ ท่านมาเป็นคู่เช่นเดียวกันครับ ท่านแรกครับท่าน อนงโคตรผายนะครับ คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ครับ ท่านมาพร้อมกับ
ท่านบุญยออนยางที่สารค่ะท่านเป็นคณะกรรมการกิ่งกาชาดเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ท่านอนงโคตรผายนะคะวันนี้ท่านก็มาด้วยชุดผ้าย้อมครามนะคะที่ถือว่าออกแบบเป็นเซตเป็น สู่เก๋ไก่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านบุญยออนยางที่สารนะคะวันนี้ท่านก็มาด้วยเสื้อไหมนะคะเสื้อไหมสีแดงนะคะ แล้วก็ผ้า
ผ้าไหมแพรวานะครับ
ผ้าไหมแพรวานะคะผ้าไหมแพรวาสีแดงผ้าถุงลายโบราณนะคะ
ครับผม
ไปบ่ละไปหาเล่าเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำเย็นชุ่มฉ่ำศูนย์รวมดวงใจ กราบพระธาตุยาคูแล้วไป สักการะพญาชัยสุนทร
ถือเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับน้องเล็กที่ สวยงามไม่แพ้กันครับในวันนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
กาฬสินธุ์งามบ่สิ้น
ถือว่ากินกันไม่ลงเลยนะคะ กินกันไม่ลงเลย
ครับผม
เสน่ห์ต้องมนต์ภาพแพรวาสวยบ่เสื่อมคลาย ไปบ่ละไปหาละเมืองกาฬสินธุ์เพลินแคนพินโยกเย้าโปงลางชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้
นี่แหละค่ะคอนเซปต์ใส่ผ้าไทยผ้าไทยใส่ให้สนุกอ่าไปได้
ใส่ให้สนุกครับ
หลายๆงานทุกเพศทุกวัยก็ใส่ได้อ่า
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการรณรงค์นะคะในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์สิ่งที่มีในชุมชนของเรานะคะพัฒนาชุมชนของเราแล้วฐานรากเศรษฐกิจของเราก็จะดีขึ้นค่ะ
ครับผม ชุดต่อมานะครับท่านมา